เมื่อนักชกฝรั่งผู้นี้ครับไม่รู้จักช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับเพิ่งเจอช้างเผือกเป็นครั้งแรกครับก็เลยคิดว่ากะจะจัดหนักจัดเต็มครับงานนี้บอกเลยว่าแหมจบไม่สวยอย่างแน่นอนครับนี่ครับแหมเปิดก็มาใส่เลยครับศอกซ้ายครับช้างเผือกครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างเขาสองคนนี้นะครับต้องแนะนำตัวกันเลยครับนี่ทางด้านของกางเกงสีดำครับเกลนบรัสดรอปนะฮะนักชกจากเนเธอร์แลนด์ครับโอ้โหเจอพลิกเหนียเสียท่าหน้าขมำลงไปเลยทีเดียวครับเจอกับทางด้านของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับทั้งคู่ครับเจอกันวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือนกันยายนครับปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับโอเคครับที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะในรายการ เอ เจ เค เอฟ Inspiring Worlds Heat เก้าสองแปด ครับที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับแข้งมาครับตามด้วยหมัดซ้ายครับทางด้านของช้างเผือกครับแข้งซ้ายครับทางด้านของแม่เกลนผู้นี้ครับเจอศอกซ้ายครับหมัดซ้ายครับช้างเผือกครับศอกขวาเกลนเหมือนกันครับโอ้กติกามวยไทยเต็มรูปแบบครับคุณผู้ชมครับเอาเข่าขวางานนี้ครับเจอกันห้ายกครับแม่รายการ เอ เจ เค เอฟ ก็จริงแต่ว่าจัดในหมวดของมวยไทยครับทางด้านของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ที่หนึ่งในตำนานนะครับปัจจุบันก็น่าจะอายุประมาณ ห้าสิบแปด ปีแล้วนะครับแข่งซ้ายครับช้างเผือกครับช้างเผือกนี่เจ้าของแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติครับแล้วก็เป็นแชมป์ของ World Muay Thai Kickboxing ครับเป็นแชมป์ของรายการ Kickboxing Union ด้วยนะครับแข่งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับทางด้านของช้างเผือกครับแหมมีแลบลิ้นใส่ครับโอ้โหเกลนผู้นี้แลบลิ้นใส่แล้วโดนพลิกเหมียลงไปนอนหงายแลหวันกันเลยทีเดียวครับแหมแลบลิ้นใส่ครับต้องดูว่าแผลแลบลิ้นจะทำงานหรือเปล่าครับโอ้โหเอาละครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับเดินเข้าหาครับแหมแข้งซ้ายด้วยหมัดซ้ายครับโอ้ยหน้าหงายครับเกือบไปครับทางด้านของเกลนครับเรียกว่าทางของช้างเผือกนี่ซ้ายผ่านตลอดครับหนักซ้ายครับมวยซ้ายเจอมวยขวาด้วยนะครับแข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับช้างเผือกครับเกลนเดินเข้าหาครับซ้ายครับเจอหนึ่งสองจากช้างเผือกครับแขบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้อย่างไรดีแข้งซ้ายครับเตะพับในไปก่อนครับขวาขึ้นมาครับทางด้านของเกลนครับแขบเดินเข้าหาครับเล็งไว้ก่อนครับไม่รีบไม่ร้อนครับซ้ายนี้หลุดไปครับทางด้านของช้างเผือกเกลนเข้ามากระโจนหมัดขวาเจอหมัดซ้ายจากช้างเผือกครับอือหือระวังนะครับอย่าเล้าลาวเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับโอ้โหแขบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายช้างเผือกซัดไปก่อนครับฉัดไปก่อนครับจังหวะนี้เกลนว่าอย่างไรโอ้ยจังหวะประสานแข้งครับแข้งขวาครับเจอหมัดซ้ายจากช้างเผือกคืนครับระวังนะครับทางด้านของช้างเผือกนี้เรียกว่ามีแข้งที่อันตรายครับเอาล้มลงไปครับโอ้โหล้มง่ายนะครับแหมยกแรกก็ล้มไปหลายครั้งแล้วนะครับทางด้านของเกลนครับแขบเดินเข้าหาครับช้างเผือกบทยกที่หนึ่งครับ อย่าลืมกดติดตามกดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้สำเนียงใต้ครับ ยกที่สองลุยกันต่อครับอุ้ยเข้ามาครับระวังครับแข้งซ้ายช้างเผือกหกไปหนึ่งผางครับ อีกหนึ่งผางจากช้างเผือกครับแหม่ปลายเท้านิดหนึ่งครับเกลนอัปเปอร์คัตขวาครับ หมัดขวาครับตามด้วยเข่าขวาครับเกลนแข้งซ้ายคืนจากช้างเผือกก่อนจากแข้งมาประสานการจับโน้มคอตีเข่ามาครับล็อกเอาไว้ก่อนจังหวะนี้ครับ ล็อกเอาไว้ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งแทงซ้ายครับอือได้หนึ่งดอกก่อนจากกันกรรมการแยกมาครับ อืมอย่างไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะมาว่ากันไหมครับแข้งซ้ายสูงจากช้างเผือกครับหนึ่งผางครับ เกลนว่าพลือครับเกลนว่าพลือ เกลนเหมือนจะ แหม่ช้าๆลงไปครับเกลนครับ ไม่กล้าเข้าเสียแล้วครับเกลนครับเจอแข้งซ้ายต้องมาซ้ายอุ้ยเกือบหน้าหงายครับ เกลนครับเกลนแข้งขวาเตะแต่เหมือนไม่มีกำลังครับเข้ามากอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้กอดไว้ก็ตีแล้วก็โหนเลยทีเดียวเป็นสไปเดอร์แมนกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ เอาละครับกรรมการแยกออกมาครับ แข้งซ้ายจากช้างเผือกหนึ่งผางครับ เกลนว่าอย่างไรบ้างเกลนครับแข้งขวาเตะขาไปก่อนแข้งซ้ายลำตัวตามด้วยหมัดซ้ายจากทางด้านของช้างเผือกครับ เกลนว่าพลือดีครับแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายช้างเผือกเหมือนเดิม เดินเข้าหาครับเกลนถอยก่อนครับ เกลนไม่รีไม่ร้อนแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายจากช้างเผือกครับหมาเป็นชุดครับแหน่แข้งซ้ายแล้วหมัดซ้ายตามนะครับนี่ครับดูครับอุ้ย เกลนมีเซทลาครับเกลนครับ แหม่เกลนนี่อาวุธเริ่มไม่เข้าเป้าแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นครับเจ็บหรือเปล่าครับ แข้งซ้ายจากช้างเผือกครับ ขวานี้เตะไม่ถึงครับเกลนครับ จังหวะนี้ประสานหมัดครับ แข้งขวาสูงครับจากเกลน ช้างเผือกว่าพลือบ้างครับ อย่าเดินเข้าหาครับจดจดจ้องจ้องมองกันไว้ก่อนแข้งซ้ายครับแล้วก็หมัดซ้ายอีกแล้วหมัดซ้ายท้องครับต่อยเข้าไปครับ แข้งซ้ายที่ลำตัวครับ เกลนเหมือนจะนิ่งครับเจอหมัดซ้ายช้างเผือกหมัดซ้ายช้างเผือกเกลนเกลนตั้งรับอย่างเดียวเลยครับเกลนครับเกลนเหมือนจะมีอาการพลือโชกครับเกลนเกลนต้องกอดเอาไว้ก่อนครับเอาตัวรอดก่อนครับเกลนครับเจอแข้งเข่าซ้ายจากช้างเผือกครับ แหม่ กรรมการแยกออกมาครับ สงสัยสงสัยจะเจ็บครับคุณผู้ชมครับแข้งซ้ายครับจากช้างเผือกครับ เกลนว่าพลือครับแหม่แลบลิ้นใส่เมื่อตอนยกแรกครับทำไมตอนนี้นิ่งซะละครับจังหวะนี้ โอ้โหอุตส่าห์แลบลิ้นใส่อย่างดีครับแข้งซ้ายหนึ่งผางหมัดซ้ายเข่าขวาผางเข่าซ้ายอีกหนึ่งผางครับโอ้โห ล็อกไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมาครับ เกลนเกลนเหมือนจะยังไม่ออกอาวุธครับเกลนครับเจอแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับหมัดซ้ายตามครับหมัดซ้ายลำตัวครับหมัดขวาหมัดขวาจากเกลนเกลนยังมีอาวุธอยู่ครับ จังหวะนี้กอดไว้ก่อนครับ แยกออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ เอาละฮะขยับเดินหาครับ ว่าพลือดีครับ มองไว้ก่อนครับซ้ายเตะพับในครับทางด้านของช้างเผือกครับ ขวาครับ เจาะคืนบ้างครับ โคนยางครับโคนยาง เข่าซ้ายครับแทงไป หมดยกพอดีครับกรรมการแยกออกมา โอ้โหเอาเอาเอายังจะเอาเรื่องแม่กรรมการจะแยกไม่ยอมแยกแม่จะเอาเรื่อง โอ้โห ร้อยจานครับร้อยจานแหมร้อยให้ตลอดครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับทางด้านของช้างเผือกครับ ซ้ายขึ้นมาครับเกลนครับซ้ายช้างเผือกหมัดขวาซ้ายเกลนครับรวมมันเข้าใส่ล็อกเอาไว้แบบนี้ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของช้างเผือกครับเกลนก็ตีซ้ายเป็นหนึ่งดอกเหมือนกันครับ อืม คำว่าร้อยนี่ไม่ได้แปลว่าอร่อยอย่างเดียวนะครับแปลว่าสนุกแปลว่ามันด้วยแล้วก็เป็นคำที่เรียกว่าคำติคำด่าได้ด้วยนะครับ ร้อยจานนี่ก็คือประมาณว่าเก่งนักใช่ไหมอะไรแบบนี้ครับอืม แข้งซ้ายจากช้างเผือกครับโอ้ยเกือบเซถลาครับเกลนครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายอีกทีจากช้างเผือกครับเกลนพยายามจะเข้ามาเจอคีบตีเข่า ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับ ยกที่สามแล้วนะครับแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับหนึ่งผาง เกลนว่าพันพลือบ้างครับเกลนครับแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับ ว่าพลือว่าพันพลือแปลว่าว่าอย่างไรครับ อืมเจอหมัดซ้ายครับ เกลนเหมือนจะออกอาวุธน้อยๆลงครับแหม ความแกร่งความห้าวของยกแรกหายไปไหนหมดครับอืม ขยับเดินมาครับ แข้งซ้ายจากช้างเผือกตามด้วยหมัดซ้ายอีกแล้วครับ คอมโบชุดเดิมครับ เกลนพยายามจะเดินเข้ามาเจอแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายจากช้างเผือกครับ เกลนเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายหนึ่งผางครับ เกลนก็ยังไม่ออกครับเกลนครับ เกลนคือเดินบทอย่างเดียวแต่ไม่ออกอาวุธเลยครับ มันเจ็บจนออกอาวุธไม่ได้หรือเปล่าครับแบบนี้ดูครับ อ่ะแข้งซ้ายครับหลุดไปครับอ่าหมัดขวาซ้ายขวาครับแต่แหม ออกหมัดสเปซสปะไปหมดเลยครับเจอเข่าจากช้างเผือกครับแล้วก็ตีแล้วก็คาไว้ครับ คาแบบนี้กรรมการแยกออกมาก่อนครับ ดึงมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับเขตเดินหา เดินเข้าหาครับ เกลนเกลนอย่าเล่นครับเจอแข้งซ้ายช้างเผือกครับ ช้างเผือกบอกว่าเกลนเข้ามาแค่แค่ครับจะได้ฉัดได้ครับแหมฉัดแปลว่าเตะครับ เข้ามาแค่แค่คือเข้ามาใกล้ๆครับ ขยับเดินหาครับ ว่าปรือครับยังไม่ออกเจอแข้งซ้ายจากช้างเผือกแข้งซ้ายอีกทีครับ เกลนได้แต่กันอย่างเดียวเลยครับเกลนครับ โอ้โห ไม่เข้าก่อนด้วยครับแข้งซ้ายอาจเจอหมัดขวาจากเกลนคืนไปครับอามีโต้ครับแหม แข้งซ้ายจากช้างเผือกครับแข้งซ้ายสูง เจ็บเดินหาครับจังหวะนี้ซ้ายสูงหนึ่งผางอีกทีครับซ้ายอีกทีหนึ่งผางครับ เกลนพยายามจะเตะมาคืนมาครับเกลนครับหมัดขวาครับช้างเผือกต้องล็อกคอไว้ครับแทงเข่าไว้ก่อนครับ อ้าวกดไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ แข้งซ้ายสูงครับจากช้างเผือกครับ คิดไม่ออกบอกแข้งซ้ายครับซ้ายทั้งแถบครับ ขยับเดินหาครับ สืบเท้าเข้าครับย่างเข้าไปแล้วแข้งซ้ายหนึ่งผางครับ หมดยกที่สามครับโอ้โห ต้องบอกว่าความกาความกันของเกลนนี่หายไปไหนเสียแล้วครับ แผลจากแลบลิ้นใส่เลยครับไม่น่าแลบลิ้นใส่เขาเลยครับมายกที่สี่ลุยกันต่อครับร้อยกันใหม่ครับ เหยียบเข้าไปครับเหยียบเข้าไปเหยียบไปว่าขยับนะครับ เหยียบไปครับ แข้งซ้ายหนึ่งผางครับแล้วหมัดซ้ายครับ มาเป็นชุดครับแข้งซ้ายหมัดซ้าย ขยับเดินหาครับแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับ เกลนเกลนยังเกลนยังออกไปหยบอยู่ครับเกลนครับ เกลนถอยอยู่ครับจังหวะนี้ เดินหาครับเข่าซ้ายจากช้างเผือกเคลมพยายามจะเกลนพยายามจะใช้หมัดครับแต่มันเหมือนไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ครับ เดินมาครับแหม่เหมือนมาให้ช้างเผือกบทเล่นเลยครับแข้งซ้ายครับเมื่อสักครู่ ขยับเดินเข้าหาครับช้างเผือก แข้งซ้ายครับอีกหนึ่งผาง แหม่ยกที่สี่แล้วเกลนเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเลยครับโอ้รับแข้งอย่างเดียวเลยครับ แหม่รับแบบนี้มันมันเจ็บมันช้ำนะครับ ต้องโต้บ้างครับเกลนครับ ช้างเผือกแข้งซ้ายครับหนึ่งผาง เกลนเกลนว่าอย่างไรดีครับเกลนเกลนก็ยังไม่ออกอะไรครับ ช้างเผือกเดินเข้าหาซ้ายอีกหนึ่งผางครับซ้ายอีกหนึ่งผางครับโอ้ถึงกับเซทลาครับทางด้านของเกลนครับ อือหือน่าจะเจ็บจริงครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเจ็บครับ โอ้โหไม่ไม่ออกอาวุธเลยเนี่ยจะจะรับอย่างเดียวเลยครับจะตั้งรับครับ โอ้ แข้งซ้ายครับ นี่ถ้าไม่ออกอาวุธนานขนาดนี้นี่กรรมการจับได้เลยหรือเปล่าครับนี่แบบนี้ แหม่ขอความเห็นจากผู้ชมหน่อยครับดูครับ แข้งซ้ายครับ คีบมาแล้วแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาครับแทงขวาอีกทีครับพยายามจะตีขวาคืนครับเกลน แหม่ ช้างเผือกได้ไปหลายเข่าครับ ดึงออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวที แข้งซ้ายหนึ่งผางครับจากช้างเผือก เกลนว่าพลือดีครับเกลนครับ ว่าพลือแปลว่าว่าอย่างไรนะครับ เขียบเดินหาแข้งซ้ายหนึ่งผาง เกลนยังถอยอยู่ครับเกลนครับ แหม่เกลนเกลนเกลนไม่ออกก่อนเลยครับเกลนครับเกลนออกหน่อยครับ โอ้โหเอาแข้งซ้ายเอาไม่โดนอีกครับแหม อะไรกันครับเนี่ย ซ้ายจากช้างเผือกครับ อือหือยังทนอยู่ได้ครับอ้าวเตะลูกนี้ไม่ถึงครับเกลน ช้างเผือกก็เดินเข้าหาสบายๆกวดแข้งซ้ายไปครับ เกลนก็ยังไม่ตอบไม่โต้ครับ ซ้ายจากช้างเผือกครับ อืม ถอยออกมาครับทางด้านของช้างเผือกซ้ายลำตัวเข้าไปครับ เกลนหนึ่งสองแต่แหมหมัดมันก็วืดไปหมดครับ แข้งซ้ายช้างเผือกดีกว่าครับแข้งแม่งแข้งของช้างเผือกแม่นกว่าครับจังหวะนี้ซ้ายลำตัวครับช้างเผือก เกลนเกลนตั้งรับอย่างเดียวอีกแล้วครับเกลนครับ โอ้มาเหมือนให้ย้ำเล่นเลยครับแข้งซ้ายจากช้างเผือกครับ เกลนต้องถอยครับถอยเดียวเดียวโดดๆเลยครับเกลน แข้งซ้ายจากช้างเผือกอีกแล้วครับ เกลนก็ไม่ตอบโต้เลยครับโอ้โห อืม ไม่น่าแสดงความกากันความห้าวความเอิดตั้งแต่แรกนะครับโอ้โห แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับทางด้านของช้างเผือกครับยกสุดท้ายแล้วยกที่ห้าครับ มาดูว่ายกนี้เกลนจะมีอะไรให้เราดูบ้างครับเกลนครับ ซ้ายจากช้างเผือกอีกแล้วครับ เกลนยังถอยอยู่ครับแหมเกลนถอยอีกนิดนี่ถึงเนเธอร์แลนด์เลยนะครับแข้งซ้ายครับตามด้วยหมัดซ้ายช้างเผือกครับ แขบเดินหา สืบเท้าเข้าไปครับแข้งซ้ายช้างเผือกอีกแล้วขวาเตะล่างครับช้างเผือก แขบเดินหาครับ ซ้ายโอ้ยไม่ถึงครับเพราะว่าถอยร่นครับแหมแล่นครับเกลนแล่น เกลนแล่นแล่นแปลว่าหนีนะครับเกลนแล่นนี่ ช้างเผือกเดินยิกเลยครับเดินยิกแปลว่าเดินไล่ครับแข้งซ้ายครับช้างเผือก แขบเดินหาครับ ซ้ายอีกทีช้างช้างเผือกครับแหม เกลนไม่เข้าเลยครับเกลนครับเกลน อย่าปล่อยไว้นานครับเกลนครับปล่อยไว้นานแล้วหัวใจมันหวาเวครับเกลนครับแหม อ่ะแตะขวามานิดนึงครับเกลน ช้างเผือกเดินเข้าหาอย่างมั่นใจครับเตะพับในครับช้างเผือก เกลนพยายามจะเตะแต่เหมือนเหมือนไม่มีแรงจะเตะแล้วด้วยครับโอ้โห แข้งซ้ายอีกทีครับเกลนก็ถอยร่นครับอืม นี่กรรมการจับได้เลยหรือเปล่าครับแบบนี้ครับแข้งซ้ายครับจากช้างเผือกครับ ดูครับ ไม่เปิดก่อนเลยครับตั้งรับอย่างเดียวครับทางด้านของเกลนครับ กรรมการบอกเอาหน่อยครับน้องบ้าวน้องบ้าวเอาพื้นเอาแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับเกลนบอกว่ากรรมการมาชกแทนผมไหมกรรมการ <laughs> กรรมการชกแทนผมไหมอ่ะ นะกรรมการมาชกแทนผมด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้ครับอืมเข่าขวาครับตีซ้ายครับ ล็อกไว้ครับ อ่าล็อกแบบนี้กรรมการแยกมาครับ อืม ออกมาว่ากันใหม่ครับ แหมขู่ไว้เลยครับทางด้านของช้างเผือกขู่ไว้เลยครับเมื่อสักครู่ แข้งซ้ายหวดไปหนึ่งผางครับช้างเผือก อืม เกลนก็ไม่ออกอาวุธเท่าไหร่ครับแข้งซ้ายช้างเผือกครับ แข้งขวาเตะล่างครับเอาเกลนครับอ่าได้มาหนึ่งแข้งครับ ขวาเตะเจาะขาครับแต่มันมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ ช้างเผือกเดินหาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายลำตัวครับตอนนี้หมัดซ้ายครับ คอมโบ ประจำของท่านเลยครับ อย่างไรดีครับ อ่ะขวาเตะขาไปนิดนึงครับเกลนครับพอได้ออกครับแหม ซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับช้างเผือก อ่าถอยมาที่กลางเวทีครับเพราะว่าน่าจะสบายๆแล้วครับแข้งซ้ายครับช้างเผือกครับ เกลนว่าพลือครับเจอถีบขวาจากช้างเผือกครับ เกลนว่าพลือเกลนพยายามเข้ามาเกลนพยายามจะเตะเจาะยางครับเกลน ช้างเผือกคีบมาครับแทงซ้ายเมื่อสักครู่ คีบเอาไว้ครับ เวลาเหลือไม่เท่าไหร่เท่านั้นครับ เกลนว่าพลือบ้างครับ กดแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับจากช้างเผือกแล้วหมดยกสุดท้ายครับโอ้โห คนคนบรรยายเหนื่อยใจแทนครับคนบรรยายเหนื่อยใจแทนครับจังหวะนี้ เอาละครับ ดูครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับไม่ว่าช่องทาง YouTube หรือว่ากดติดตามทั้งในช่องทางของ Facebook นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากวิดีโอใหม่ๆที่เราอัพขึ้นไปครับ โอ้โห มาดูครับน่าก็ไม่น่าจะเดายากครับเพราะว่าดูตามสายตาแล้วเนี่ย ท่านช้างเผือกได้แน่นอนครับเพราะว่าเกลน แทบไม่ออกอาวุธเลยครับตั้งแต่ยกที่สามครับก็เป็นช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับเป็นฝ่ายชนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับ